ดีมีแห้งเด้อ
โดย
ดีแห้งมีหยังดีเด้อคือว่าคนน่ะอืม เออเออความสุขความเมตตา
โดย
มีความหักแพงเด้อหน่อยเด้อเอา อืมเอาคนฮะโอเค อืมมีหยังกะ
มีหยังกะพุ่นละอาจารย์พุ่นละมีหยังเพิ่นเล่าให้ฟัง
เฮ้ย ซื้อน้ำกินเด้อ
โทรหา
อืมซื้อน้ำกินบ่มีหยังหลายแต่ว่าจังได๋ก็สิเบิ่งสิแย่งอยู่ดอกเออ้
ใจเด
อืมทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ดีแหละเออ
ตั้งมกตั้งใจแล้วเห็นบ่
ตั้งใจเจ้าผู้ชายสู้
สู้สู้
ลุงก็บ่มีหยังยังคิดสู้ บ่สู้เฮาบ่ได้นะเฮาบ่ได้ส่ำนี้เออเฮาสิปล่อยให้ความคิดเฮาลอยนวลนี่บ่ได้ต้องสู้
คือว่าแหละ ทุกทุกสิ่งอยากใจหมดเด้อ เจ้าขาแข็งเจ้าดินตีนมือเจ้ายัง เขาเกิดมาเป็นคนแขนกุดแขนขากุดเขายังสู้ซายังเฮากล้ามบักใหญ่นี่
เรื่องผ่านผ่านไปเนาะเฮ้ยเนาะเรื่องแล้ว
อืมเรื่องแล้วแล้วไป
ไปเรื่องแล้ว
ทุกคนมันได้ผ่านจุดนี้
โดย
ได้ผ่านจุดนี้ลูกเองตะกี้ก็ได้ผ่าน กว่าเจ้าอีก โอ้ยแจ้งโลด คือคู่มือเนี่ยบางคนเขามองลุงนี่ มุมมองว่าลุงยังยังคือเก่าแต่ลุงบ่คือเก่าแต่ฟาดจงยังคือเก่า
ทางนี้ทางซ้ายแต่ละคน
เออยังบอกลุงนี่
ได้เรื่องใช่
มันเป็นในนั้น
ใช่โอ้ยเราผ่านมาแล้ว
สมัยตะกี้หันยะซ่ายังเจ้านี่
โอ้ยไปย่านไปเห็นไปคิดไป
เออ แต่ว่าลุงสามารถฟื้นตัวเขาคิดว่าหมู่เดือนได้
เขาต้องลุก
คนทุกคนบ่ได้บินขี่ขึ้นนก
อือหือ
ผู้ใดบินขี่ขึ้นนกเขาจะงึดมัน เด้อเถิดเด้อ มันขี่เป็นไปคือเจียเนี่ยขี่ช่วยลงมา ทุกคนขี่ชดิน
มันนี้แล้วยิ้มจะได้บอกเธอ
เด้อเถิดเด้อ
ตั้งมกตั้งมกตั้งใจแหละเริ่มใหม่
ตั้งใจ ห้องให้ลุงฟังแน่ว่าสิตั้งใจเว่ามึงดู
ปีใหม่ปีใหม่
เพราะตั้งใจสิ
อืมตั้งใจตั้งใจ
ว่าเอาแห้งกว่านี้
ตั้งใจ
ตั้งใจ
อ่า
คือบักวิจะว่าคือบักไส้คือบักวิจะ
ตั้งใจตั้งใจ
บ่ตั้งใจว่า
เบิ่งเลย
อ่
แห้ง
มีแต่คนนั่น
า
มีคนคือเรา
สนับสนุนเรา
ตั้งใจ
เออตั้งใจตั้งใจ
เอ อนี่นี่นี่โอ้ยมา
<laughs>
สู้
สู้
สู้สู้
เอาสิเปิดเพลง
เออเปิดเพลง
สาวใบบ่าวเทิดพี่น้องเอ้ย
เปิดเปิดน้องเปิด ยังมีหยังกัน
เพลงเพลงบำบัด บำบัดผู้นี้ มาเถิดมาผู้นี้ ตาฟังเด้อสาไปเป็นเมียคน นักร้องเป็นผู้นี้
นี่แหละ
แนวคนเสียหลัก ต่างอกหักจากบ้านมาไกล มีพ่อมีแม่ มานอนแท้อยู่กลางทุ่งไทยเอาไว้น้องท้องหน้าใส อยู่กินกันไป นอกคนพเนจร สุดที่อาว อกสะท้อนสบายบ่าวเธอ ย้อน เอฟ ซี ผู้ใจดีประเสริฐมีศรัทธาล้ำเลิศมอบเงินฮักเคลื่อนใจ เดินฟ้าลังฝนความมืดมนหนห่างใจไป สองเฮามาร่วมชีวิตใหม่สร้างสารพันไปให้คนลือซา เต้าทานบันดาลให้มาพอ
จังหน่อยจังสิเอานกแต่เต้ขึ้น
ถึงบ่รวยหรู เฮาขออยู่ด้วยกันเลยนะ ขอบคุณแฟนๆทั้งทั่วแดนที่คอยเมตตา ขอบใจเด้อพี่ป้านาอาที่ยังเมตตาคู่ฮักพเนจร สุดที่อาว อกสะท้อนสบายบ่าวเธอ ย้อน เอฟ ซี ผู้ใจดีประเสริฐมีศรัทธาล้ำเลิศมอบเงินฮักเคลื่อนใจ ดังฟ้าลังฝนความมืดมนหนห่างจางไป สองเฮามาร่วมชีวิตใหม่สร้างสารพันไปให้คนลือซา เต้าทานบันดาลให้มาพอคู่ ถึงบ่รวยหรูเฮาขออยู่ด้วยกันเลยนะ ขอบคุณแฟนๆทั้งทั่วแดนที่คอยเตตา ขอบใจเด้อพี่ป้าน้าอาที่ยังเมตตาคู่ฮักพเนจร
ขึ้นมาจับอยู่งามีขึ้นมาลีอยู่งาขาวรูกะรุกรุกรู รูกะกะรุกรุกรู รูกะกะรุก
เฒ่าเลย ฮะ ไปจับใกล้ๆแล้วค่ะบ่ให้บังนะ
นกแต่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 เขามีตายแน่ตายแท้แน่นอนมาตายอยู่กลางป่ากลางดอนมาตายอยู่กลางป่ากลางดอนมาตายข้างปลายมอนปลายไผ่ปลายเป้า ตายกะซีปะงางป้างางและป้างางป้างางเรื่องบินลงทางลืมห่อทางเก่า เป็นบ้าน้ำพ่อใหญ่นกเขา เป็นบ้าน้ำพ่อใหญ่นกเขาลอยมาพ่อนกเจ้าข้อสั่นจอกแต่ป้า
ขอขอบใจทั้งอำนาจการปกครองที่ทางการเงิน
อ่า ผ่านไป อ่าเป็นไงไปเท่า
ขอขอบใจทั้งบ่าวน้อยสาวแหล่ทีมงานดาวอานันดงพุง
เทิง โดยโดย โดยอาจารย์
ขอขอบใจทั้งท่านสุบันเนาะ พร้อมภรรยาที่ติดตามตลอดขอขอบใจเอื้อยอ้ายน้องทุกคน ที่มาร่วมขอขอบใจทั้งทีมงาน
โดย
อ่านกแต่แต่อยู่ทั้งนาโพไซ เออได้มาร่วมขอขอบใจทั้ง นักห้องนักดนตรีที่เดินทางมาจากเมืองซีโนเมืองอุทุพรที่เสียสละมาร่วมถึงว่าอย่างไรก็ตามถึงจะพบกันหน่อยก็จะ เออมันยืนขอให้ความหักแพงพวกเขาเป็นสายใยใครคือกับข้าวปุ้น เออมื้อนี้พวกเขาให้กินข้าวปุ้น เออบ่ได้หมายความว่ากินข้าวปุ้นมันสิยืดสิยาวแนวอื่นมันยืดยาวในการความหักและความแพงถึงบ่มีไก่กาดาหูให้กินก็ต้องขอโทษขออภัยเขามากินกับเพื่อนนี่กินไหม
โดย <laughs>
และขอขอบใจทั้งพี่น้องป้องปายลูกหลาน ทั้งทีมงานของบ่าวเข็มน้องหลานโมก และขอบใจทั้ง
มีไหมเนาะ
ทีมงาน รัฐบาลเนาะเออ
โดย
และก็ทั้งทีมงานของนกแต่แต่ไง เออแล้วก็แต่แต่แต่น้อย ทุกคนกระทั่งหลานสาวทุกที่แล้วก็ทุกใจเนาะที่ได้เสียสละเรือแห้ง ได้เสียสละสถานที่ให้พวกเราถึงว่ามวลชื่นหน่อยแต่ให้มีความหมายเด้อน้องเด้อ เออ มื้อนี้กับบ่มีหยัง ขอจบร่วมกันเจ้าเจ้าเอาขอบใจเด้อ
ใจมียังผูกพันกันเนาะ
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้า
คันมาเด้อ
มาเถอะนะสิพยายามเนาะ
ได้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 
พยายามเนาะ
จับเด้อจับเด้อ
โดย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 
พวกเขตเขาก็อะไรอยู่
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อ่าทางอาจารย์เพิ่นได้เชิญบ่าวน้อย และกระทั่งแม่ย่าสาวใบบ่อเทิด และกระทั่งสาวแหล่ และกระทั่งอ่าหลายผู้หลายคนและกระทั่งอ้ายอ่าสุบรรณ อ่าหัวหน้าบัญชาการศูนย์รักโชคและกระทั่ง อ่า น้องมุกดาวันสันติพรเจ้าของเพลงดัง อ่าที่เชิญบ่าวน้อย และก็แม่สาวใบมาร่วมกินข้าวปุ้น ซื้อว่าฉลองปีใหม่พี่น้องเอ้ยแต่หลังจากนี้เปิดก็สิได้กลับเมื่อ อ่าต่างประเทศแล้วเดินทางกลับประเทศแล้วขอให้อาจารย์และภรรยาเพิ่นและก็ทีมงานเพิ่นให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อร่ำรวยร่ำรวยเบิด อ่าสุขุสุขคนเดินทางตลอดปลอดภัย โอกาสหน้าจังไดมาพบมาพ้อกันอีก โดย
เจ้าเจ้าขอบใจหลาย
โดยโดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ โดยโดย สิได้กลับแล้วบัดนี้เนาะ โดยอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อเจ้าพร กลับก่อนเด้อ โดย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  โดยโดย โอกาสหน้าเด้อโอกาสหน้าเด้อพ่อกันอีกเนาะ โดยโดย
อันนี้ก็อยู่สวรรค์นี่แหละ กลายเป็นสิแวหรอก
โดยโดย โอ้อาจารย์ เพิ่นส่งเพิ่นส่งพ่อบ้านก่อนเนาะ
เขาให้เอาเงินไปอยู่บ่เขาให้เงินไปอยู่บ่ ไว้ บอก
เขาว่าซื้อแต่ว่าเอาไว้ได้แล้วเขา
เอาให้ใครละน้อยบ่
อืมโดยมันคือว่ามื้อละสิบพันกีบบ่เขาให้กินน่ะนะ ซื้อนม
แม่สมมุติแสนหนึ่งสองแสนเลยเอาเขาบัญชีเขาหน่อย มันได้เลยนมมันมีหันเลยเขาก็ให้บัญชี
ซื้อให้ เออฝากไว้ฝากไว้เนาะฝากไว้เดี๋ยวเจ้าก็ไปป้าไว้ให้เนาะ
โดย
ฝากไว้
เราก็ยังหาเป็นคนอยู่หั่นนะเฮาออกมาก็
ต่อ
อืม
ตั้งใจเริ่มใหม่เนาะ
กันยังไปพัวพันนำมันก็คือเก่าหั่นแหละ
แม่นหั้นแหละ
เฮาออกมาเฮาก็ตั้งใหม่เฮาเฮ็ดได้ใหม่ มันฝากไว้นะ ลูกแล้วนี่ก็ ออกมาสั่ง ไปหาหมู่
เฮ้ย สั่งเขาบ้าน เราหาเทละชิปกับฝากเนาะสองแสนเราฝากไว้ เออเอาฝากบัญชี
ฝากไว้ ฝากไว้เอาให้ลาแบบว่า อันให้เขาเจ้าซื้อให้เราเองเนาะแม่เออวันญาติเอาไป
เออ เป็นไปได้กับยาโลด
มันมีบัญชีกันแล้วเอาเขาหันโดย
เป็นไปได้กับเฮ็ดโลด จะสั่งเขาบ้านอยู่
จริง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 
เอ๊ะอันนี้เล่นเห็นเล่นเลยเห็นหลอนเลยอันนี้ละหลอนนะฮะ
หลอนเล่นทะเลนี่
หลอนแล้วหลอนเล่นผู้บ้านเขาหลอนเลยเห็นหลอนแล้วเนี่ยบักบักยังบักซะอีนั่นอีอีนั่นบ่ได้มา
หลอนเลยลาน ฮะ อีเบลไปโรงเรียน
อีนั่นเด้าแห้งคักอีนั่นบ่ข่อยบ่ตายมาเกิดใหม่เลยเด้เขาเขาว่าข่อยได้ไหม
เอื้อยมัน
ข่อยบ่ตายมาเกิดใหม่แล้วอีเทวนั่นเด้าเงือบๆอยู่อันเด้อยู่มันหาดทางเด้เราเด้าเราได้แสนหนึ่งเด้เราเด้าในห่านเขานะอันนี้พี่เทวอันนี้บักเทวอันนี้บักเทว
ไปโรงเรียนแหละนะ นั่งมาทำว่า
เทวนางฐานนี่จังได๋เพิ่นมาเพิ่นมาลมพระบาทนะบักเทวบักเทวอีเบลบ่อยู่อีเบลอยู่มันก็เด้าก็เด้าเด้าเลยอีเบล ตายเอ้ยโอ้ โอ้ยชมแดงไปถึงคนแรกเลยมันมาเช็ดมันนั่น เห็นหลอนแล้วก่อนหลอนได้ไง เห็นหลอนแล้ว โอ้บ่คือบ่คือ อีเบลอีเบลมันคืออะไร สามเดือนป่า ดังอยู่ได้แม่ได้ ดังโมดังโม ไม่ใช่ ขนาดพอนั่งว่าพอมัน
คนขาวเด้นี่ฮะ
พอมันดังทำเลย
อืม
เฮ้ยมาแล้วแม่เฮ้ยเพิ่นสิสั่งมาน้อยสิสั่งเจ้าสิเมื่อได้สิไปแว่เบิ่งสบายมันสิค่ำ สองโมงเลย
สิไปแว่เพิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับ
ครับก่อนนะอาจารย์
กลับก็เด้ออาจารย์เด้อ
ดีแห้งเด้อ
โดย
โทรหากัน โทรหากันสิฮอดสิถึงเด้อ
ดีแห้งมีหยังดีเด้อคือว่ากันแหละอืม เออเด้อ
เด้อ
โดย
ครับพี่น้องมิตร <coughs> มีความหักแพงเด้อหน่อยเด้อ เอา อืมเอานะโอเค
มาฮอดโทรหา
มีหยังก็พัวพันกันคือเก่าแหละไปเฮา
มาเล่นนำกันคือเก่าอาจารย์
เจ้าเจ้าเมีย
โทรหาบ่น้อยแล้วเอาเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อมีโอกาสได้ก็ได้พ้อกันอีก
ประเทศ นี่นี่ เปิดเพลงมันไปเลย
เปิดเพลงแล้ว
เปิดเพลงแล้ว
เราเฒ่าแล้วไปเดี๋ยวแล้ว
อืมเปิดเพลงไปเลย แม่นแม่น
บ่เอาน้ำบ่เอาน้ำ
สุบันเอ้ย สุบันเอ้ยเพิ่นสิลาเด้อสุบัน สุบัน
เฮาก็บอกเพิ่นว่าเฮาสิไปอันนั้น โดยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เออเออ
ดี
มีแห้งเด้อ
วัน
อ่ะพี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยก็สิได้กลับแล้วบัดนี้
ครอบครัวแหละ
ก็สิ ไปแวะสบาย
จังซั่นจังซี่เออ
โดยโดย ข้าวปุ้นมื้อนี้ก็ได้
อืมโชคดีขอบคุณนั่น บันทานเด้
แซ่บเนาะ
แซ่บเด้มันแซ่บแบบนึงเขาเจ้ามันเอกลักษณ์เขาเจ้าเด้
แม่น
บ่บันเป็นนี้
ก็สิ
อืม
ลาบ่าวเทิด
อาจารย์ออกได้แล้วติอันนี้ หมดแล้วตินี่
<laughs>
มีหยังกะนี่แหละอาจารย์บุญมีหยังเพิ่นเล่าให้ฟังดอก
เลย ซื้อน้ำกินเด้อ อืมซื้อน้ำกินบ่มีหยังหลายแต่ว่าจังได๋ก็สิเบิ่งสิแยงอยู่ดอกเออ้
ใจเด
อืมทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ดีแหละอืม
ฮะ
ตั้งมกตั้งใจแล้วบ่
เออตั้งใจเจ้าผู้ชายสู้
โอ้
ลุงก็บ่มีหยังยังคิดสู้ บ่สู้เฮาบ่ได้นะเฮาบ่ได้ส่ำนี้เออเฮาสิปล่อยให้ความคิดเฮาลอยนวลนี่บ่ได้ต้องสู้
คือเว้าแหละ ทุกทุกสิ่งทุกอย่าง อ้ายน้อยเว้าหยัง เอ้ยแหล่เว้าหยัง ให้ฟัง
เชื่อเชื่อ
เชื่อ คืนกับเชื่อพระเจ้านี่ บ่ต้องหนีจากเพิ่น บ่มีไผจะให้เจ้าดีหรอกนอกจากเพิ่นนี่ ผู้อื่นคือเจ้า เขาบ่เว้ามันจะนั่นแต่ว่าให้เชื่อ ผู้ที่ณสะพานคือขัวไต เพิ่นเป็นขัวไตเฮาเฮาต้องไต่ขัว ถ้าบ่ใครตัวจะตกน้ำ
แต่ความ เบิ่งความคิดแล้วเรามีความคิดดีนะหากเราบ่อยากเฮ็ดเบิ่งเบิ่งเบิ่งออกหน้าตาเรานี่ความคิดเรานี่
แม่น โดยแม่นแล้ว
ไอ้
นี่เจ้าต้องใช้เจ้าต้องใช้ความคิดเจ้าอย่าให้มันลอยนวลความคิด
ตั้งใจเด้อ นี่ลุงมัทนานี่
ให้เห็น
ให้เห็น
ให้มวลให้ซื่น บ่ให้เป็นแบบนี้
เห็น ใบออกมา
เออ บ่ให้เป็นจังซี่
ให้ไอ้น้อยจัดแต่งงาน
มื้อนี้ลูกเห็นเรายิ้ม
อืม
อ้ายผู้แขน แต่ง อยากขอสั่งว่าให้แต่งประเพณีเขาเด้เราตึง ต้องได้แต่ง
เฮาอย่าคิด
เขาจะเอาอัน
อย่าน้อยใจให้ตัวเองบ่ดี
เอาลูกเอาเต้าเขาเจ้ามาบ่บ่แต่ง
คิดน้อยใจตัวเองแล้วสร้างบาปกรรมให้เฮาเองบ่ดีเฮาต้องสู้
โดย
หมายความว่าจังไดก็ให้ให้ตั้งใจ
เฮา
แต่งได้ให้เบาน้อยท้ายทอดไปให้เบิ่ง
อืม
บ่มีหยังก็เอาดอกไม้เทียนคู ครอบลุงตา
งานแต่งน้อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
งานได้น้อยๆ
งานแต่งคนจนน้อยๆ
อันนั้นในตลาดโลนึง
แม่น
ลุงแต่งงานกับฝรั่ง บ่ได้คิดว่าสิแต่งงาน
โดย
กับฝรั่งเมียคู่มือนี่
อืม
ลาวไป ไปจดเองขึ้น ขึ้นเจ้าเมืองเองมามาชวนไปแต่งงานเงินกีบนึงก็บ่มีนะความเฮาบ่ได้ตั้งใจสิแต่งงานนะบ่ทันฮอดมือลาวว่าบ่
โดย
เราไปจดเอาก็จะได้จำเป็นเด้บ่ได้ได้อืม
แต่ว่ามีหยังก็ เฒ่าแก่เด้อแม่เถิดเด้อ
ลุงบอกเห็นที่ถูก
เจ้าเป็นแม่อยู่เด้อ
ในงานก็ไก่ตัวนึง
ลุงสิบอกแนวนี้เจ้าเป็นแม่
ในงานก็บ่ได้ใหญ่ได้ไก่ตัวนึง
แม่เป็นแม่กำเนิดเด้อ
แล้วก็หมู่
นับแต่เฒ่าเถิดนางใบ คอยเบิ่งในคลิปมาแต่ละคลิปคอยบ่เคยเห็น ผู้ใดที่เฮ็ดด้วยความจริงใจความจริงใจของเขามันออกอยู่บนการกระทำ ให้เจ้า ตั้งใจดีๆ คอยอยู่ไกลแต่ว่าความจริงใจของสอง
อยู่ใกล้
ผัวเมียนี่
อยู่ใกล้
แม่นแน่นอน คันแน่นอนจังซั่นแล้ว เจ้าอยากเว้าหยังเจ้าบ่ต้องไปผ่านเพิดเพิดมานี่มาหาลุง บ่ต้องเว้าเพราะว่าเรื่องแม่กับลูกมันเว้ากันยากเว้าจะแจ้งโลดนั่นนี่ฮะแม่นบ่ ให้เว้านำไอ้น้อย
เออเอาอยู่ดีไม่แห้งส่งดี
ไอ้น้อยเอ้ย บอกเขาเถิดให้ให้
บอกไกลเด้อ
ปีใหม่เด้
ให้ป้าแหน่ให้แม่แหน่
อลิ้นเลขลิ้นเบอร์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
เออ
ออกแม่กระเบื้อดิสิเมี่ยง
เออ เราเว้าเรามีวิธีเว้า
แม่กระเบื้อเด้อกับเข่งเด้อ
เถิดคือกันบ่ต้องน้อยใจหมดเด้อ เจ้าขาแข็งเจ้าดินตีนมือเจ้ายังเกิด เขาเกิดมาเป็นคนแขนกุดแขนขากุดเขายังสู้ซายังเฮากล้ามบักใหญ่นี่
เรื่องผ่านผ่านไปเนาะเนาะเรื่องแล้ว
อืมเรื่องแล้วแล้วไป
ไปเรื่องแล้ว
ทุกคนมันได้ผ่านจุดนี้
โดย
ได้ผ่านจุดนี้ลูกเองตะกี้ก็ได้ผ่าน กว่าเจ้าอีก โอ้ยแจ้งโลด คือคู่มือเนี่ยบางคนเขามองลุงนี่ มุมมองว่าลุงยังยังคือเก่าแต่ลุงบ่คือเก่าแต่ฟาดจงยังคือเก่า
อันนี้เราสร้างส่วนคน
เอออยากบอกลุงนี่
ไปแม่ไปเต้น
มันเป็นในนั้น
ไปโอ้ยเราผ่านมาแล้ว
สมัยตะกี้หันยัดซ่ายังเจ้านี่
เออแต่ย่านไปเห็นแต่คิดแต่
เออ แต่ว่าลุงสามารถฟื้นตัวเขาคิดว่าหมูเดินได้
เขาต้องลุก
คนทุกคนบ่ได้บินขี่ขึ้นนก ผู้ใดบินขี่ขึ้นนกเขาจะงึดมัน เด้อเถิดเด้อ มันขี่เป็นไปคือเจียเนี่ยขี่ช่วยลงมา ทุกคนขี่เสดิน
มันนี้เรายิ้มแต่ได้บอกเธอ
เด้อเถิดเด้อ
ตั้งมกตั้งมกตั้งใจแหละเริ่มใหม่
ตั้งใจ ห้องให้ลุงฟังแน่ว่าสิตั้งใจเว่ามึงดู
ปีใหม่ปีใหม่
เพราะตั้งใจสิ
อืมตั้งใจตั้งใจ
ว่าเอาแห้งกว่านี้
ตั้งใจ
ตั้งใจ
คือบักวิจะบอกคือบักไซคือบักวิจะ
ตั้งใจตั้งใจ
บ่ตั้งใจว่า
เบิ่งเลย
อ่
แห้งๆ
มีแต่คนนั่น
า
มีคนคือเรา
สนับสนุนเรา
ตั้งใจ
เออตั้งใจตั้งใจ
เอ อนี่นี่นี่โอ้ยมา
<laughs>
สู้
สู้
สู้สู้สู้อืมโอเคเอาบักหลับ
เขาเห็ดได้เขาก็เห็ดได้เบิดเลยเถิดเอ้ยเด้อ
ไป เออไปเออเอออืม
คือทอดคือถึงนั่นแหละ
นะก็ได้แม่
อืม
ไว้ก็ดีอ้าวอยู่ดีมีแห้ง
เด้อ เดินทาง
ลุงเนี่ยบ่มีหยังหลวงหลาย
กลับไปได้บาดนี้ เออกลับไปได้แม่เด้อ
แต่ว่า
โชคดีโชคดีแม่เอ้ย
แม่นใจแม่นใจแม่นใจฝากให้เจ้าบ่มีหยังเรื่องทรัพย์สินแต่ว่าเรื่องใจ
มาเห็นเลยอยากมาคุปีได้บัดนี้
เออ อืม
คักแล้ว
ที่บ่ได้มาบัดนี้อยากมาคุปีแล้วลูกหลาน
เด้อ มาลุงมาอยู่กับพาชวนไอ้น้อยชวนไอ้แหล่มาลินบุญธาตุ
เด้อมาแวโลดบ่ยากดอกมีห้านเด้ห้านลูกสาวหลานสาวเล่นนั่นคุกกี้ซื้อคุกกี้สีแดงอยู่ในในถาดในเบื้องเ
นี่ อืม อืม อืมเขาก็อยู่เนี่ย
อื
บื้องซ้ายเจ้า
มาเยี่ยม
มโดย
ขี่เข้าไปอยู่น่ะอยู่ใกล้ถาดคุกกี้ห้านเรานี่
ยามเออ ป้ายสีบัวหั่นแม่น
ป้ายสีแดงเลย
ป้ายห่านเขา
แล้วต่อไปหันก็มีห้านผู้หนึงอีกร้านเด็กร้านชายเพิ่นเนาะ
สีบัว เออ ร้านชายคนหนึ่งก็ชื่อสน
คนจะแอนหน่อยนึงแล้วคน
อืมมันจะแอนแหละคนกระเทย
คนกระเทยหลานชายต่อไป
<laughs> ว่าง่ายๆซะ
เออเอาเด้อเดินทางปลอดภัยโทรหาดอกมือหอด
มันเป็นกระเทย เขาก็ตั้งเอ้ยอยู่อยู่ส่วนหนึ่งน้องอยู่ส่วนหนึ่ง
โดยโดยเอ้า สู้ๆบ่เทิดเอ้ย
เลื่อนเลื่อนในบ้านก็มีอยู่
ฮะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คลิปนี้ก็จบกันเด้อพี่น้องเด้อบ่น้อยก็สิได้กลับบ้านก่อนบัดนี้
นอน โอ้โห
แต่อาจารย์ก็สิได้กลับตั้งนี่แหละ
เขาว่า เมื่อซะคือทอดคือถึง
แม่กับแม่เพิ่นก็สิได้กลับแล้วบ่น้อยก็ได้ได้กลับคือกันแล้วบัดนี้
คือทอดคือถึงเมื่อก็ดีเด้อ
โอเคสำบายดีพี่น้องขอบใจพี่น้องเด้อผู้ที่เข้ามารับชม
เบิ่งคลิปให้ยังเบิ่ง เออหน่อยถ่ายเทื่อนึง
ช่องบ่น้อยบ้านนา Channel แล้วก็สาวแหล่
เออ
แล้วก็แม่ย่าสาวใบ
ตั้งห้าคือกันหมดเลยบัดนี้
แล้วก็บ่าวเทิด
อืม
มาร่วมกินข้าวปุ้นกับอาจารย์นี่แหละ
อืม
อิ่มน้ำสำราญพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้โอกาสหน้าถ้าว่าอาจารย์เพิ่นมาร่วมอีกก็สิได้พบพ้ออาจารย์อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละความหักความแพงหลังจากจากกันไปแล้วก็เห็นแต่ในคลิปก็คิดฮอดคิดถึงกันพี่น้องเอ้ย
คลิปเลยเนาะ
แม่นวาสนาบุญวาสนาได้จังได๋มาพบมาพ้อเนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีสบายบ่เทิดถ้าบ่ไปถ่ายคลิปก็บ่รู้จักอาจารย์หั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่มีความผูกพันกัน
ถ้า แม่น โดย แม่น
กับอาจารย์เลย
เอ้า
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน
ตั้งใจมาเทนาให้ขึงขัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สบายดีบ๊ายบาย
มาเถอะน่ะโอ้ย อาจารย์เพิ่นก็ท่าเบิ่งเจ้าอยู่เทิดเจ้า